ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเกม Retro Powkiddy RGB30 มีจุดเด่นที่จอภาพสัดส่วน 1:1 เล่นเกม retro ได้แบบเต็มตา ในแบบที่เครื่องอื่นก็ทำแบบนี้ไม่ได้ หรือจะเป็นเกมยานยิงแนวตั้งก็เหมาะกับหน้าจอแบบนี้ด้วย แล้วเครื่องนี้ก็สเปคแรงเล่นเกม ps1 ได้แบบลื่นๆ แล้วยังเล่นเกม Dreamcast PSP Nintendo DS ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าโดดเด่นแตกต่างจากเครื่องอื่นๆในตอนนี้เลย คิดจะซื้อเครื่องเกม retro คิดถึงร้าน GadgetDoor เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายเครื่องเกมยี่ห้อ Anbernic Powkiddy และ Retroid Pocket เจ้าแรกในไทย มีการรับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปี ดูแลทั้งก่อนและหลังการขาย ใครสนใจรุ่นไหนก็แชทไปคุยกับร้านก่อนได้ เขาแนะนำสินค้าให้อย่างดีเลย Powkiddy RGB30 ในภาพรวมของการออกแบบตัวเครื่องเนี่ยก็ดูดีสวยงามใช้ได้ครับ ขนาดก็ compact ดี ไม่ได้เล็กมากแต่ก็พกพาง่ายอยู่นะ ส่วนเรื่องหน้าจอที่เป็นจุดเด่นมากๆของเครื่องนี้ ก็คือมีจอสัดส่วนเป็น 1:1 ก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องเกมอื่นๆ หลายๆ เครื่องเนี่ยจะมีหน้าจอแบบยาว เวลาที่เล่นเกม retro เนี่ยก็จะมีแถบดำที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของจอแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะดูแปลกๆ เหมือนภาพไม่เต็มจอ แต่ถ้าเล่นใน RGB30 เนี่ยจะไม่มีแถบดำทางด้านข้างจอเลย จะได้ภาพที่เต็มตากว่าเยอะครับ ตรงจุดนี้ดีงามมาก เรียกได้ว่าเป็น feel retro แบบขั้นสุดนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูที่ตัวเครื่องกันต่อ วัสดุตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกผิวด้าน ก็ดูเรียบๆ ตรงมุมเครื่องจะมีลวดลายกันลื่น งานประกอบก็แน่นหนาดี รอยต่อไม่ได้เนี้ยบมาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ในการถือเล่นเนี่ยก็ถือว่าเข้ามือดีนะ ตรงมุมล่างของเครื่องเนี่ยจะเข้ากับอุ้งมือพอดีนะครับ ใช้ได้เลย คราวนี้เรามาดูเรื่องปุ่มกดกันต่อ เริ่มที่ปุ่ม D-pad หรือปุ่มทิศทาง ก็กดง่ายดีครับ สัมผัสที่กดเป็นแบบนิ่มๆลงไป แล้วระดับปุ่มที่กดลงไปก็จะพอดีกับเครื่องเลยนะครับ ถือว่าเป็นระดับที่พอดีเลยนะ ลองกับเกม Fighting ดู กดโชริวเคนฮาโดเคนได้หมดครับ แล้วปุ่ม D-pad เนี่ยมันมีความ sensitive เกินไปนะครับ อันนี้ผมกดปุ่มล่างค้างไว้นะ แต่พอผมโยกไปทางซ้ายทางขวานิดเดียวเนี่ย ตัวละครมันก็เดินแล้วนะ แต่ในการเล่นจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ปกตินะ เวลาบังคับเนี่ยเราก็กดเต็มๆนิ้วไปเลย ก็เล่นได้สบายๆครับ มาดูปุ่ม ABXY กันต่อครับ เครื่องล็อตนี้จะลงสีที่ปุ่มมาด้วยนะครับ ก็สวยงามเลยนะ สัมผัสในการกดก็เป็นแบบนิ่มๆลงไปครับ แล้วปุ่มก็เด้งออกมาไวด้วย ระดับในการกดลงไปก็กำลังดี คือปุ่มลงไปเกือบจะพอดีกับเครื่องเลยครับ กดง่ายสบายนิ้ว กดรัวๆได้ไม่มีปัญหาครับ มาดูที่ปุ่มอนาล็อกกันต่อครับ เป็นปุ่มอนาล็อกเหมือน Nintendo Switch เขาจะออกแบบให้จมลงไปในเครื่องค่อนข้างเยอะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ แล้วปุ่มอนาล็อกอันนี้ก็สามารถกดลงไปได้ด้วยนะครับ เป็นปุ่ม L3 R3 ระดับการควงการหมุนเนี่ยก็อยู่ใน range ที่กำลังดีนะครับ ไม่ได้แคบเกินไป ตำแหน่งในการบังคับปุ่มก็กำลังดีครับ ไม่ต้องเอื้อมนิ้วเยอะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start แล้วในฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่ม Select ปุ่มจะเป็นแบบคลิกๆลงไป ก็อยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายดีครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องลำโพง จะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ก็จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็หันเข้าทางคนเล่นด้วย เสียงชัดเจนดีครับ คราวนี้เรามาดูปุ่ม L1 L2 R1 R2 การวางปุ่มเนี่ยก็จะเป็นคู่กันแบบแนวนอนครับ ซึ่งตอนถือเล่นเนี่ยนิ้วชี้เราจะพาดไปที่ 2 ปุ่มแบบนี้เลย ส่วนลักษณะในการกดเนี่ยเราก็จะใช้ข้อนิ้วกับปลายนิ้วในการกด แล้วตรงปุ่ม L2 เนี่ยก็จะสูงขึ้นมาให้กดง่ายขึ้นด้วยครับ ถือว่าทำได้ดีเลย ส่วนบนเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง เป็นปุ่มแบบคลิกๆลงไปครับ ช่องนี้เป็นมินิ HDMI เอาไว้ต่อเล่นกับจอทีวีได้ด้วย ตรงนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตเครื่อง ส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม power เอาไว้เปิดปิดเครื่อง กดเบาๆหนึ่งทีจะเป็นการ sleep เครื่อง ยังมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้อยู่ แปลว่าอยู่ใน sleep mode นะครับ ถ้าจะกลับมาเล่นต่อก็แค่กดเบาๆอีกหนึ่งที กลับมาเล่นต่อได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ คราวนี้เรามาดูด้านล่างเครื่องกันต่อครับ ตรงนี้เป็นช่อง USB Type C สำหรับชาร์จแบต ช่อง Micro SD card ช่องหลัก ช่องหูฟังหรือจะเสียบลำโพงก็ได้ครับ ช่อง Micro SD card อันที่ 2 ช่อง OTG สำหรับต่อจอยเพิ่ม แล้วด้านหลังเครื่องก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะรู้สึกลื่นๆมือหน่อยนะ แต่ตรงมุมเครื่องเนี่ยก็มีผิวกันลื่นให้นิดหน่อยนะครับ คราวนี้เรามาเทียบขนาดกับเครื่องอื่นดูบ้างครับ เทียบกับเครื่อง Miyoo Mini Plus จะเป็นเครื่องแนวตั้งนะครับ พอเทียบกันเนี่ยเครื่อง RGB30 เนี่ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วจอก็ใหญ่กว่าด้วย เทียบขนาดกับ Retroid Pocket 3 Plus จะเป็นเครื่องแนวนอนที่มีความยาวนะครับ ยาวกว่า RGB30 เยอะเลย ส่วนระบบของตัวเครื่องเนี่ยก็จะใช้ระบบที่มีชื่อว่า Arc OS เป็นระบบที่มีพื้นฐานจาก Linux นะครับ เมนูสวยงามใช้งานง่าย พร้อมเล่นไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะแยะครับ คราวนี้เรามาดูการเล่นเกมกันบ้างครับ เริ่มที่เกมตู้อาร์เคดก่อนเลยครับ อย่างที่บอกครับจอนี้เหมาะมากกับเกมยานยิงแนวตั้ง ขอบดำด้านข้างจอเนี่ยน้อยมากครับ ถ้าไปเล่นกับเครื่องอื่นเนี่ยจอจะมีแถบดำซ้ายขวาเยอะมาก ต้องเล่นบนเครื่อง RGB30 แบบนี้ครับ ขนาดจอเนี่ยกำลังดีเลย เห็นกระสุนที่ลอยในจอชัดเจนครับ แล้วก็ใช้อนาล็อกบังคับได้ flow มากๆด้วย ใครที่ชอบเกมยานยิงเนี่ยน่าจะถูกใจเครื่องนี้เลยครับ มาลองเกมจากเครื่อง gameboy กันบ้างครับ ภาพเนี่ยเต็มตาดีมากเลย สัดส่วนภาพของ gameboy เนี่ยก็เหมาะกับเครื่องนี้มากๆครับ อารมณ์ retro มาเต็มนะครับ ส่วนเรื่องการบังคับเนี่ยก็หายห่วงครับ เกมแอคชั่นเร็วๆแบบนี้ก็ยังไหว เนี่ยครับพวกภาพ cutscene เนี่ยเต็มตามากๆเลย เห็นพิกเซลคมๆเนี่ยมันฟินจริงๆนะครับ แล้วสีสันจอเนี่ยก็โดดเด้งดีด้วยนะ เกม Mario Tennis เป็นอีกเกมที่ผมว่าสนุกมากเลยนะครับของเครื่อง gameboy กราฟิกพิกเซลสวยงามครับ เกมเร็วๆแบบนี้การบังคับก็ลื่นไหลดีนะครับ นี่ครับตีโต้ไปมา เรียบร้อยได้แต้มเลย gameboy ขาวดำก็ได้ feel ย้อนยุคสุดๆไปเลยนะครับ กับเกม Super Mario หลายคนน่าจะต้องเคยผ่านเกมนี้กันมาบ้างนะครับ เกม Final Fantasy Adventure ภาคนี้เป็นแนวแอคชั่นตะลุยด่านแบบเกมเซลดานะครับ ถ้าใครไม่เคยลองเนี่ยผมแนะนำเลยนะ คราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง Neo Geo Pocket กันบ้าง เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ให้สัดส่วนภาพเต็มจอแบบนี้เลย ส่วนเกมที่ลองอยู่นี้ก็คือ Rockman Battle and Fighter เล่นได้ลื่นไหลดีครับ เกม Metal Slug เวอร์ชัน Neo Geo Pocket นะครับ เห็นอย่างนี้นี่เกมสนุกเลยนะครับเนี่ย เรียบง่ายคลาสสิกแล้วก็เล่นเพลินมากๆครับ คราวนี้มาลองเกมจากเครื่อง Super Famicom กันบ้าง เป็นอีกเครื่องที่สัดส่วนภาพเนี่ยเหมาะกับจอแบบนี้นะครับ เกม Adventure Island กราฟิกสวยเล่นได้เพลินๆครับ เกม Battle Dodgeball เกม Dodgeball รวมตัวละครฮีโร่สุดมันครับ มีทั้งอุลตร้าแมน มดแดง กันดั้ม ซูเปอร์โรบอท โอ้ยกระเด็นอย่างแรงอ่ะ เครื่อง Mega Drive ก็เล่นได้นะครับ กับเกม Sonic Game Boy Advance เล่นได้สบายๆครับ แล้วก็ยังเล่นเกม Nintendo DS แบบ 2 จอแนวตั้งได้ด้วย เครื่องอื่นนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย หรือว่าจะกดสลับมาเล่นแบบจอเดียวก็ทำได้นะครับ ผมว่ามัน work เลยนะเล่นกับจอแบบนี้ แล้วเกมนี้นะครับ Mario Kart ก็เล่นได้ลื่นๆครับ คราวนี้มาลองเกมจากเครื่อง Playstaion กันบ้าง ก็เล่นได้สบายๆนะครับ เกมปลูกผัก Harvest Moon ก็เล่นได้ครับ เกมจากเครื่อง Nintendo 64 ก็เล่นไหวบางเกมนะครับ อย่างเกมนี้ก็เล่นได้ลื่นอยู่นะ เกมจากเครื่อง Dreamcast ก็เล่นได้ครับ เกม Dead or Alive กราฟิกสวยๆเนี่ยก็เล่นได้ลื่นเลยนะ ส่วนเกม PSP ก็เล่นลื่นได้เป็นบางเกมนะครับ แต่ถึงบางเกมจะเล่นลื่นเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำที่จะให้เล่นในเครื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสัดส่วนภาพของเกม PSP เนี่ยจะเป็นจอแนวยาว พอเอามาเล่นบนเครื่อง RGB30 เนี่ยแถบดำบนล่างเยอะมาก ทำให้ภาพเกมเนี่ยดูเล็กลงไปเลยนะ จากที่รีวิวมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็จะขอสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเครื่อง Powkiddy RGB30 ไว้ตามนี้เลยครับ สิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเลยก็คือ จอภาพดีทั้งสัดส่วนหน้าจอขนาด1:1 ที่รองรับเกม retro ได้ดีมาก แล้วจอก็ให้สีสันที่โดดเด้งดีด้วย เรื่องที่ 2 ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่พอดีมือ ถือได้ถนัดดีครับ เรื่องที่ 3 ก็คือมีฟังก์ชัน HDMI ต่อเล่นเกมกับทีวีได้ และมีบลูทูธทำให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายได้ด้วย แล้วสิ่งที่ผมไม่ชอบ เรื่องแรกเลยก็คือปุ่ม D-pad หรือปุ่มทิศทางเนี่ยมันไวเกินไปหน่อยนะ ถ้าไม่ชินปุ่มเนี่ยก็มีโอกาสกดทิศทางผิดได้นะครับ เรื่องที่ 2 ตามขอบเครื่องเนี่ยมันเหลี่ยมไปหน่อยนะ เวลาถือเล่นเนี่ยแล้วนิ้วเราไปโดนตามขอบเครื่องเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสบายมือนะครับ โดยรวมเครื่อง Powkiddy RGB30 เนี่ยเป็นเครื่องเกมที่เหมาะกับเกม Retro ยุค 8 บิต 16 บิตมากๆนะครับ ด้วยจอที่มีสัดส่วนภาพที่เต็มตา อย่างที่เครื่องอื่นเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ ใครสนใจประสบการณ์เกม Retro แบบขั้นสุดก็ต้องเครื่องนี้เท่านั้นครับ Powkiddy RGB30 แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน GadgetDoor เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายในไทย มีการรับประกันให้ถึง 1 ปีด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง BeBanx ด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆ เจ๋งๆ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ วันนี้ไปละ